ในดินแดนแห่งขุนเขาและผืนป่าลึก ยังมีความเชื่อสืบต่อกันมาแต่โบราณ เกี่ยวกับเสือสมิง สัตว์ที่ไม่ใช่เพียงสัตว์เดรัจฉาน หากแต่มีวิชาอาคมแปลงกายเป็นมนุษย์ได้ มักอาศัยอยู่ในถิ่นทุรกันดาร แฝงตัวลวงผู้คนให้หลงไปกลายเป็นเหยื่อ เรื่องราวนี้กล่าวถึงครูบาชัย พระธุดงค์ผู้มากด้วยเมตตา และมีญาณหยั่งรู้ในธรรมลึกซึ้ง ท่านไม่เพียงออกธุดงค์เพื่อแสวงหาความสงบ แต่เพื่อโปรดสัตว์ทั้งโลกมนุษย์และโลกวิญญาณ การเดินธุดงค์ครั้งนี้ นำท่านเข้าสู่ผืนป่าห้วยลึกใกล้แนวเทือกเขาภูผาม่าน ดินแดนที่ชาวบ้านร่ำลือกันว่า มีเสือสมิงเฝ้าอยู่ รุ่งเช้าของวันแรมแปดค่ำเดือนสิบเอ็ด เสียงนกเขาแว่วเบาในลมหนาว ครูบาชัยยืนอยู่หน้ากุฏิไม้หลังเล็ก ณ เชิงดอยพระธรรมธารา ท่านมองไปยังทิศเหนือเบื้องหน้า ซึ่งคือเส้นทางเข้าสู่ผืนป่าดิบชื้น ที่ไร้ผู้คนสัญจรมานานนับสิบปี ถึงเวลาที่จะต้องไปโปรดสัตว์ในหุบลึก วิธีแห่งธรรมมิได้มีไว้ให้เลือกทางง่าย กล่าวพลางสะพายย่ามคล้องกลดหิ้วบาตรและเดินออกจากวัดเพียงลำพัง เสียงไม้แห้งกรอบ ใต้ฝ่าเท้าแว่วเบาไปตามเส้นทางเกวียนเก่า สองข้างทางคือป่าเต็งรังก่อนเข้าสู่แนวป่าดิบ รากไม้ขวิดเคี้ยวเหมือนเถาวัลย์วิญญาณ สายลมเย็นหอบกลิ่นมอสและดินชื้น ยามเยื้องย่างผ่านกลุ่มต้นไม้ใหญ่ ครูบาชัย มักหยุดพิจารณาแต่ละต้นด้วยสายตาเย็นสงบ บ่ายวันเดียวกันท่านปักกลดใต้ต้นมะค่าโมงสูงใหญ่ อายุหลายร้อยปีริมลำห้วยสายน้อย ก่อนลงสรงน้ำชำระกายแล้วขึ้นนั่งภาวนาภายใต้กลด เงียบ เงียบจนได้ยินเสียงลมหายใจของตนเอง ลมหายใจที่สอดคล้องไปกับจังหวะของธรรมชาติ ค่ำนั้น พระจันทร์เต็มดวงลอยกลางฟ้า เสียงจิ้งหรีดเรไรกล่อมให้จิตล่องลอยเข้าสมาธิ ทว่าในความสงบนั้นเอง สัญญาณบางอย่างเริ่มปรากฏ เสียงแกรกแผ่วเบาแทรกมาจากแนวไม้ ดวงจิตแห่งญาณของครูบาชัย เริ่มรับรู้พลังลี้ลับบางอย่าง ราวกับมีสายตาสัตว์จ้องมองอยู่จากความมืด สัมผัสเช่นนี้มิใช่สัตว์เดรัจฉานธรรมดา ครูบาชัยลืมตาขึ้นช้าๆ ไม่หวั่นไหวท่านล้วงลูกประคำออกจากย่าม พึมพำบทชินบัญชร ด้วยเสียงแผ่วพร่ากังวานราวระฆังโบราณ เสียงลมหายใจของบางสิ่งในเงามืดเริ่มชัดเจนขึ้น มันเคลื่อนไหวรอบกลด ไม่กล้าเข้าใกล้ แต่ก็ไม่จากไป กลิ่นคาวคละคลุ้งปะปนกับกลิ่นหอมของใบไม้สด และทันใดนั้น เสียงคำรามแผ่วต่ำดังก้องดังลมหายใจแห่งขุมนรก ครูบาชัยยังคงนั่งสงบ ดวงตาไม่กระพริบยังคงสวด รอการปรากฏตัวของมัน เสือสมิง สายลมยามดึก ในป่าลึกนั้นแปรเปลี่ยนไปอย่างเงียบงัน แม้จะไม่มีสายฝนหรือพายุพัดมา แต่บรรยากาศกลับเย็นเยียบแปลกประหลาด ลมหายใจของสัตว์น้อยใหญ่ในป่าราวกับหยุดลง เหลือเพียงเสียงหัวใจของผู้ที่อยู่ใต้กลดเท่านั้น ครูบาชัย เสียงกิ่งไม้หักดังกรอบ แว่วมาแต่เบื้องหลัง ท่านยังนั่งนิ่งไม่แม้แต่จะหันมอง สัตว์ธรรมดาย่อมไม่กล้าเหิมเกริมเช่นนี้ เจ้าคือสิ่งที่ยังเวียนว่ายด้วยราคะและโลภะ ถ้อยคำของท่านล่องลอยเบาๆ คล้ายจะกล่าวกับอากาศ แต่แท้จริงแล้ว คือวจีกรรมที่มุ่งส่งไปยังผู้เฝ้ามองในความมืด แล้วเงาร่างหนึ่งก็โผล่พ้นแนวไม้ มันคือ เสือโคร่งขนาดใหญ่ ดวงตาสีทองแดงฉายแววฉลาดผิดธรรมชาติ มันมิได้เดินด้วยสัญชาตญาณของสัตว์ป่า แต่ก้าวอย่างมั่นคงคล้ายมีจิตตื่นรู้ มันหยุดยืนห่างกลดราวสิบเก้า ดวงตาจ้องตรงมาไม่วาง ตา ครูบาชัยลืมตาขึ้นช้าๆ มองศพกับสายตาเสือร้าย เจ้ามิใช่สัตว์ธรรมดา วิญญาณของเจ้าเคยเป็นมนุษย์มาก่อน เสือแยกเขี้ยวยิ้มเยือกเย็น ก่อนจะค่อยๆกลายร่าง จากเสือกลับเป็นชายร่างสูงใหญ่ ผิวดำแดงดั่งเนื้อเสือ แววตาแหลมคม สวมเพียงผ้าเตี่ยวเก่าดวงหน้าดุดันปนเศร้าลึก เสียงพูดของมันแหบพร่าแต่ก้องกังวานในยามค่ำ ข้าเคยเป็นพราน ข้าร่ำเรียนวิชาจากหมอผีเฒ่า เพื่อเอาชนะสัตว์ในป่า สุดท้ายกลายเป็นเสือ กลืนกินสัตว์และคนจนไม่รู้ว่าตนเป็นอะไรอีกต่อไป ครูบาชัยมองเขาด้วยเมตตา เจ้ายังมีสติจึงมาปรากฏต่อพระ หากยังมีความอาลัยต่อกรรมดี ก็ยังไม่สายที่จะพ้น เสือสมิงคำเบาๆคล้ายสะเตือนใจ มันเดินวนรอบกลดช้าๆ ข้าหิว หิวเลือด หิวเนื้อ แต่ข้าก็กลัวแสงแห่งธรรมของท่าน ครูบาชัยหลับตานิ่ง แล้วภาวนาบทพระปริตรธรรมจักกัปปวัตนสูตร เสียงท่านดังกังวาน ผสมกับจังหวะลมหายใจ ดุจเสียงระฆังวัดสั่นไหวในป่าลึก เงาของเสือสมิงเริ่มสั่นพร่า มันกรีดร้องด้วยเสียงมนุษย์และสัตว์ประสานกัน พยายามต้านแรงอำนาจแห่งธรรม เสียงร้องนั้นทำให้ใบไม้สถาน น้ำในลำห้วยกระเพื่อม แต่อำนาจแห่งเมตตาธรรมยังคงดำรงมั่น กรรมใดที่เจ้าทำไว้ด้วยโทสะโมหะ จงรู้เท่าทันมัน ชาตินี้อาจมืดมิด แต่จิตเจ้าจะสว่างหากวางใจลงให้ถูกทาง ในที่สุดเสือสมิงทรุดตัวลง กลับสู่ร่างเสือโคร่งอีกครั้ง ดวงตาเปียกน้ำตามันครางเบาๆ แล้วหันกลับเข้าแนวป่าด้วยท่าทีสงบลง ไม่กระโจน ไม่คำราม ก่อนลับหายไปเสียงหนึ่งแว่วเข้ามาในใจครูบาชัย เมื่อใดที่ข้าหมดกรรม ข้าขอเกิดเป็นศิษย์ท่าน ครูบาชัยหลับตานิ่ง น้ำตาซึมด้วยความสงสารและปีติในเวลาเดียวกัน คืนนั้นจึงสงบไม่ใช่เพราะเสือจากไป แต่เพราะความมืด ได้ยอมจำนนต่อแสงธรรมชั่วขณะหนึ่ง รุ่งเช้าหลังค่ำคืนแห่งการเผชิญหน้ากับเสือสมิง ฟ้าทางตะวันออกค่อยๆเปิดรับแสงทองอ่อน ผืนป่าดูเงียบสงบอย่างผิดวิสัยไม่มีเสียงนก ไม่มีเสียงสัตว์ร่าเริงเหมือนเช่นเคย ครูบาชัยออกจากกลด แล้วลงสรงน้ำที่ลำห้วยเย็นใส แต่อยู่ๆขณะกำลังตักน้ำขึ้นล้างหน้า เสียงบางอย่างแว่วขึ้นจากอีกฟากห้วย ฮือฮือฮือ เสียงร้องไห้แผ่วเบาราวหญิงสาวกำลังสะอื้น อยู่ไม่ไกลนัก ลอดผ่านหมอกบางที่ลอยละล่องเหนือผิวน้ำ เสียงนั้นทั้งเศร้าหวาดกลัวและว้าวอน เหมือนเด็กหลงทางในแดนนรก ครูบาชัยนั่งนิ่ง ชำระจิตให้นิ่งก่อนเพ่งญาณเข้าสู่เสียงนั้น มิใช่เสียงมนุษย์ แต่ก็ไม่ใช่สัตว์ ท่านเดินข้ามลำห้วยขึ้นเนินเตี้ยช้าๆ พร้อมภาวนาจิตด้วยบทพาหุง ทุกก้าวเท้าคล้ายถูกกดทับด้วยอาถรรพ์ เสียงร่ำไห้นั้นยังคงดังขึ้นเรื่อยๆ ยิ่งเดินเข้าใกล้ ความเศร้าโศกกลับทวีขึ้นในใจ อย่างหาสาเหตุไม่ได้ ไม่นานนักท่ามกลางหมอก ท่านก็พบเงาร่างของเด็กหญิงในชุดขาวเก่า ผมยาวปรกหน้า ยืนหันหลังอยู่ใต้ต้นพญาไม้ใหญ่ ใบไม้ร่วงหล่นลงคล้ายต้องมนต์ แม่จ๋าหนูหนาวหนูหิว แม่ แม่จ๋า เสียงนั้นสะท้อนก้องในพงไม้ ราวกับเรียกหาทุกดวงวิญญาณ ที่เคยตายอย่างเวทนา ครูบาชัยหลับตาภาวนาพลางเปล่งเสียงเรียกเบาๆ เจ้าหนู จิตเจ้ายังผูกอยู่กับสิ่งใด จงออกมาเถิดอย่าหลงทางอยู่อีกเลย ทันใดนั้นเงาร่างเด็กหญิงก็พลิกกลับมา และดวงหน้าเด็กหญิงนั้น กลับเป็นครึ่งคนครึ่งเสือ ฟันแหลมตาแดง รอยยิ้มเศร้ากลายเป็นยิ้มบิดเบี้ยวของอสูรหญิง ในร่างเยาว์วัย เสียงหวีดแหลมกระแทกอากาศ ท่านฆ่าพ่อข้า ท่านไล่เขาไปตาย ท่านพรากเราอีกครั้ง ครูบาชัยนิ่งแต่ดวงตาเริ่มมีแววสังเวช พ่อเจ้าคือเสือสมิงนั้นใช่หรือ เงาร่างเด็กหญิงพยักหน้า ก่อนร่ำไห้เสียงสถานป่าอีกครั้ง แต่ก่อนพ่อข้าเป็นคนดี ข้าเคยอยู่ในกระท่อมท้ายดอย พ่อหาของป่าแม่ทอผ้า เราไม่เคยทำร้ายใคร จนกระทั่งเขาหลงวิชา เสียงสะอื้นกลายเป็นเสียงโห่ร้าวิววิว ข้าตายก่อนแม่ข้าตายในป่า ถูกเสือกิน เสือตนนั้นแหละพ่อข้าเอง ฮ่าฮ่าฮ่า เสียงหัวเราะกลายเป็นเสียงแหลม เจ็บปวดราวจะฉีกป่าทั้งผืน ครูบาชัยจึงประนมมือ หลับตาภาวนาเรียกดวงจิตของผ้าเด็กหญิง เสือสมิงให้มาปรากฏอีกครั้ง ทว่าในห้องยานกลับเห็นเพียงภาพหนึ่ง เสือสมิงนั่งอยู่ริมธารเหมือนคนหลับ ดวงตานิ่งสงบน้ำตาไหลเงียบ ไม่ยอมตอบเสียงลูก ไม่ยอมลุกขึ้นมารับผิดหรือขอขมา เขาปิดใจ ผูกกรรม และสาบานจะอยู่ในร่างเดรัจฉาน จนกว่าโลกจะไร้ผู้เห็น ครูบาชัยถอนใจเบาๆ ถ้าเช่นนั้นอาตมาจะเป็นผู้ปลดปล่อยเจ้าเอง ไม่ใช่ด้วยอาคม แต่ด้วยเมตตา ท่านจึงตั้งขันบูชาใต้ต้นไม้ใหญ่ จุดเทียนธูปพร้อมอาราธนาพระแม่ธรณี และพระยายมราช ให้โปรดเมตตาดวงวิญญาณเด็กน้อยนี้ บทธรรมจักรปวัตนสูตรดังขึ้นอีกครั้ง เสียงไหลเย็นของน้ำเสียงไม้ลู่ลม เสียงจักจั่นรอบตัวเหมือนทุกชีวิตในป่าร่วมสวด แล้วเงาเด็กหญิงค่อยๆ สลายเป็นแสงขาวบางเบา แววเพียงเสียงสุดท้ายก่อนจาก ท่านไม่ใช่ศัตรูของพ่อข้า ท่านคือแสงสุดท้ายของเขา ขอบคุณ วันนั้นเอง ป่ากลับมีเสียงนกอีกครั้ง กลิ่นไม้หอมราวเพิ่งผลิบาน ครูบาชัยเดินกลับกลดด้วยใจหนักแน่นยิ่งขึ้น รู้แล้วว่าธุดงค์ครั้งนี้ยังไม่จบ เพราะเสือสมิงยังไม่หลุดพ้น เย็นวันนั้นฟ้าเปลี่ยนสีเร็วกว่าทุกวัน ครูบาชัยนั่งสงบใต้ต้นมะค่าโมงต้นเดิม มองแสงตะวันสุดท้ายลอดผ่านช่องใบไม้ สีทองไหวระยับดั่งเปลวเพลิงเผาผลาญเงามืด แม้เสียงป่าเริ่มกลับมาแต่ภายในจิตของครูบาชัย ยังรับรู้ได้ว่าวิญญาณหนึ่ง ยังคงผูกพันอยู่ในภพแห่งทุกเสือสมิง ผู้ที่ครอบงำด้วยโทสะและความอาลัยอย่างลึกล้ำ คืนนี้อาตมาจะเชิญดวงจิตนั้นออกมาครั้งสุดท้าย คืนนั้นท่านตั้งพิธีเล็กๆ หน้าโขดหินริมลำห้วย จุดเทียนธูปบนผ้าขาวผืนเล็ก อาราธนาเทพดา และครูบาอาจารย์ในสายธรรมทั้งปวง แล้วนั่งขัดสมาธิเพชรดำดิ่งจิตเข้าสู่วิปัสสนาอันลึก แสงจันทร์เต็มดวง ส่องต้องใบหน้าเคร่งขรึมของท่าน สายลมเย็นราวพัดผ่านจากโลกอื่น จู่ๆเสียงฝีเท้าหนักๆดังขึ้นจากด้านหลัง ไม่เร่งรีบไม่ปิดบัง ครูบาชัยไม่หันกลับเพราะรู้ดีว่าเป็นใคร ท่านยังไม่หยุด ทั้งที่ข้าบอกว่าจะอยู่ในเงาไปชั่วกัน เสียงของเสือสมิงมาในร่างชาย พรานผิวดำแดงผิวซีดกว่าเดิม ดวงตาหม่นหมองราวไม่มีวิญญาณเหลืออยู่ เจ้ายังมีโอกาสพ่อแม่ไม่ทอดลูก พระไม่ทอดสัตว์ ธรรมะไม่ทอดใครเลย เสือสมิงโห่เราะเบาๆ ข้าฆ่าเมียฆ่าลูกโดยไม่รู้ตัว กลืนกินเพื่อนมนุษย์หลายชีวิต แล้วท่านยังคิดว่าข้าควรได้รับการให้อภัย หรือ ครูบาชัยยิ้มเมตตาพนมมือกลางอก เจ้าฆ่าร่างเขา แต่เจ้าไม่ได้ฆ่าจิตเดิมแท้ของตนเอง ถ้ายังรู้สึกผิดยังกลัวกรรม ยังอยากชดใช้ นั่นแหละคือเมล็ดของความหลุดพ้น เสือสมิงนิ่งไปนานน้ำตาหยดลงบนพื้นดินเงียบๆ แล้วท่านจะให้ข้าทำอย่างไร ครูบาชัยจึงหยิบประคำไม้โพเก่า ที่แขวนติดตัวมาแต่แรกยื่นส่งให้ รับสิ่งนี้ไว้แล้วนั่งลงกับอาตมา น้อมจิตกราบขอขมาทุกผู้ที่เคยเบียดเบียน จงอย่าหวังจะเป็นคน จงหวังเพียงจะเป็นสิ่งที่ไม่เบียดเบียนอีก เสือสมิงรับประคำมาด้วยมือที่สั่นเทา แล้วค่อยๆทรุดตัวนั่งข้างครูบาชัย ภาวนาพร้อมกันใต้แสงจันทร์ ขออัญเชิญ คุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ข้าขอขมาต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย ทั้งที่มีชีวิตและสิ้นชีพ ข้าขอปล่อยวางร่างกายอัตตาและวิชาที่หลงผิด ขอจงโปรดรับข้าไว้ในสัจธรรม ทันใดนั้นลมเย็นแรงพัดกระโชกทั่วป่า เงาไม้เอ็นลู่ราวสั่นสะเทือนด้วยเสียงบูชาธรรม เงาร่างเสือสมิงเริ่มสลาย จากชายผู้มีร่างกายกลับกลายเป็นเงาจาง จากเงาจางกลายเป็นแสงทองเรื่อ แล้วหายลับขึ้นสู่ฟากฟ้า ดังผงธุลีลอยตามทางแห่งธรรม ครูบาชัยลืมตาขึ้นช้าๆเมื่อฟ้าสาง พบท่อนไม้เก่าๆ รูปเหมือนเสือวางอยู่แทนที่เงาของชายเมื่อค่ำ แล้วกล่าวเบาๆ ขอเจ้าจงไปดี จงถือกำเนิดใหม่ในครรภ์อันบริสุทธิ์ หากได้ผ่านพบธรรมะอีกครั้ง ขอสติเจ้าจงอย่าเลือนหาย ในเงาป่าเสือสมิงหมดสิ้นไปแล้ว เหลือเพียงเรื่องเล่า ที่พัดผ่านหมอกของแดนดินแดนลี้ลับ และพระผู้มีเมตตาผู้หนึ่ง ที่ยังเดินธุดงค์ต่อไปเพื่อโปรดสัตว์ตามวิถีธรรม หลังจากเหตุการณ์ในผืนป่าลึก ครูบาชัยยังคงเดินธุดงค์ลัดเลาะตามแนวเทือกเขาไม่ยึดติดในที่ใด ไม่ประกาศคุณวิเศษของตน ไม่พูดถึงสิ่งเร้นลับที่ประสบ เพียงแค่เงียบเดินและภาวนา ทว่าเรื่องราวนั้น กลับไม่ได้หายไปพร้อมกับแสงจันทร์คืนสุดท้าย หนึ่งเดือนหลังจากนั้น หมู่บ้านเล็กริมลำธารชายป่า ที่ชาวบ้านยังนับถือผีป่าเจ้าทาง และหวาดกลัวเสือสมิง ซึ่งเคยมีคนหายไปกลางคืนหลายราย จนถึงกับมีศาลไม้ตั้งกลางดง บูชาวิญญาณเสือเฒ่าเพื่อขออยู่อย่างสงบ ค่ำวันหนึ่ง คณะชาวบ้านรวมตัวกันที่ศาลากลางหมู่บ้าน เตรียมจะประชุมเรื่องเส้นทางเข้าป่า เพื่อหาของป่าในฤดูหน้า เสียงระฆังเล็กๆดังขึ้นจากทางเข้าหมู่บ้าน เกจิผู้อาวุโสผู้หนึ่งมากับไม้เท้าและย่ามเก่า ใบหน้าสงบนิ่ง ร่างกายคล้ายเหนื่อยอ่อนแต่มีแววสงบในดวงตา หลวงพ่อท่านมาแต่หนใด มาคนเดียวหรือ ท่านเป็นพระธุดงค์หรือครับ ชายชราผู้หนึ่งร้องทักพลางพนมมือ ชาวบ้านคนอื่นจึงค่อยๆห้อมล้อมเข้ามา ครูบาชัยยิ้มเล็กน้อยเอ่ยเบาๆ อาตมาเดินผ่านมาทางแนวป่าทางเหนือ เห็นว่าหมู่บ้านนี้เคยเผชิญเหตุร้าย จึงอยากมาโปรดธรรมแก่ญาติโยม ชาวบ้านทุกคนอึ้งไปชั่วครู่ ก่อนหญิงชราคนหนึ่งเอ่ยว่า แนวป่าทางเหนือ ไม่มีใครกล้าเข้าไปนานสิบปีแล้ว นั่นมันป่าเสือสมิง หลวงปู่เพียงพยักหน้า แล้วมองไปทางยอดไม้ไกลโพ้น เสือสมิงไม่มีอีกแล้ว วิญญาณทุกดวงได้ไปตามทางของตน เหลือเพียงกรรมดีที่คนสั่งสมไว้ บรรยากาศในศาลากลางบ้านเงียบกริบ แล้วชายคนหนึ่งเอ่ยเสียงสั่น สามคืนก่อนผมฝันว่าเสือสมิงมากราบผม มันร้องให้บอกว่าได้รับการปลดปล่อยแล้ว ผมคิดว่าเป็นแค่ฝันแต่วันนี้ อีกคนรีบเสริม เมื่อคืนผมเดินไปหลังบ้าน เห็นพระธุดงค์นั่งภาวนาใต้ต้นมะค่า แต่ตอนเช้ากลับไม่พบใครเลย เสียงชาวบ้านเริ่มลุกฮือ ขณะเดียวกันครูบาชัยเพียงยกมือขึ้นปราม อาตมาไม่ใช่ผู้วิเศษ แค่ผู้ถือธรรม หากโยมทั้งหลายอยากให้ป่านี้ปลอดภัย ก็จงหมั่นรักษาศีลทำบุญ และตั้งใจภาวนาแทนการเซ่นไหว้เสือเฒ่าเถิด ในคืนนั้นชาวบ้านทั้งหมู่บ้านรวมตัวกัน จุดธูปเทียนนะศาลา ฟังธรรมจากครูบาชัยด้วยจิตแน่วแน่เป็นครั้งแรก ในรอบหลายสิบปี ไม่มีเสียงร่ำไห้จากป่าอีก ไม่มีการหายตัวของคน ไม่มีรอยเท้าเสือในโคลนยามเช้า แทนที่ด้วยเสียงระฆังที่ชาวบ้านแขวนไว้ริมป่า ดังขึ้นทุกเช้าเย็น เพื่อระลึกว่าธรรมะสามารถปลดปล่อยได้ แม้แต่เสือสมิง และครูบาชัยก็ออกเดินทางต่อในรุ่งเช้าวันถัดมา ไม่บอกว่าจะไปที่ใด เพียงแต่กล่าวเบาๆก่อนลับแนวป่า ที่ใดมีความกลัว ที่นั่นควรมีธรรมะมากที่สุด เรื่องเล่าจบลงแล้ว ขอความเมตตาท่านผู้ฟัง กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง และท่านจะไม่พลาด เรื่องเล่าชาวบ้านและตำนานพื้นบ้าน เอวังด้วยประการฉะนี้